หากจะตายก็ตายไปแล้ว
สวัสดีครับเป็นกับผมRitwinterZ ซึ่งวันนี้กับผมในเกม อาร์ พี จี ที่ลดความสิ้นเปลืองจนเกินผลจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผู้พัฒนาเกมใช้เวลาสร้างเกมนี้เพียงแค่ เจ็ด ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งปกติการที่จะทำเกมเกมหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาก็ประมาณหลายเดือนหรือไม่ก็หลายปี วันนี้ใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดชั่วโมงจะเป็นไงก็ไปดูกันเลย ฮัลโหล อืม จอมมารอ่ะ ร้ายมาก ปราดเสีย โอเค เออ สั้นดี <laughs> สั้นดีฝากด้วย จงโชคดี ระวังตัว เออ ไม่เปลืองคำพูดดีไว้กูชอบว่ะ อุปกรณ์ เออ โอเค มีอยู่ประมาณหมื่นสอง ดาบแกง เกาะเกาะดี พักซะ ไม่อ่ะ งั้นเหรอ หายา อร่อยขมสุดยอด ก็ราคาเท่ากันนะนะ หวานเป็นลมขมเป็นยา เอานี่แล้วกัน ใช่ยาทาท้องเด็กซะเมื่อไหร่ล่ะ อุปกรณ์ นี่ดาบของ อุ้ย ตัดไว้ ไออี อ้า เราช่วย อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะ เพิ่มมาสี่พัน โอ้โหเหี้ย เออ เราควรจะทำอย่างนี้ตั้งแรก อี เอ็กซ์ พี เก้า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  โอ้โห ไกลมาก จอมาน ไปปราบ โอเค มี เหี้ยมันมันสั้นจังวะ โคตรสั้นอ่ะ สั้นสมชื่อเลยอ่ะ เซฟ อุปกรณ์ ใช่ ต้องไอเทมใช่ไหม ยา ผมนี่อะไรพิษเหรอ เสียกซื้อยาแก้พิษมาใช้แล้วนี่ เอาเข้าเมืองใครอ่ะไปปราบใครนะจอมานเฮอเจอร์ ไม่ไหวแล้วเป็นอะไรตายแน่จะปราบให้ขอร้อง เออสั้นจริงจะปราบหรือถูกต้องตายเปล่าอ่ะก็ไม่รู้สินะโหดไปจริงอยู่ปราบได้ดิโดนหาที่นะในเมื่อเราต้องสาบ เออฮะ อ้าว โธ่พยัญชนะ เกินห้าตัวคำสาป อ๋อถึงว่าเลยพูดแต่คำสั้นๆ พูดเกินห้าตัวไม่ระเบิดตายเลยน่ากลัว ข้าวอนละล้างแค้นทีแน่นอน ยกให้นะอะไรยาน่ะ ใจมาก เฮ้ยอะไรวะ เซฟ กำเวทฮะช้าก่อน จะไปไหนจอมานไม่ไหวแน่ทำไมอ่ะอ่อนไปไม่จริงอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่แกจอมาน ข้า จอมานมาเพื่อฆ่าพวกเจ้า ระวังให้ดีเราสิจะฆ่าแก สู้ไม่ไหวหรอก จะหนีก็หนีไม่ได้อ่ะ สายฟ้าอ่ะ ยังไงต่อมาก็กันได้อยู่แล้ว เชื่อดิ นั่น โอ้ไม่ระแคะระคายหรอก นี่ไง ว่าแล้วไปยี่ น่าจะจงใจให้แพ้แหละ โอ้โออาหารเย็นต้องไปแล้วไว้มาใหม่ เกือบไปเออทำไงดีอ่ะฝึกวิชาฝึกวิชาเหรอ แรงขึ้นทำไงอ่ะเดินทางไปไหน อวกาศ เข้าท่าจะไปด้วยขอบใจ ไปกัน ลุยแล้วนะ โอ้ ดูเอาไงเลย เวทพื้นพลัง อ้า สำเร็จพลังล้นกลับกัน ไม่พร้อมได้ไหมล่ะ ได้กูเหลือแค่หนึ่งเองอ่ะ ยา เซฟ กระผมลูคิอุสแกร่งสุดอยากให้เข้าพวก เออ เออ อ้าว อ๋อกูพูดเกินห้าคำ กระผมลูคิอุสแกร่งสุดอยากให้เข้าพวกไม่อะไม่อะทำไมอะ อย่าถามเลย ใจร้ายกับผมน่ะฝีมือดีนะ ไม่สน เออ เกินห้าคำตรงไหนวะน่ะ ก็คนใต้แบบใส่ได้แต่ขี้เกียจเอง มาด้วยมาเข้าพวก หกคำ ทำอะไรก็ต้องคิดดีๆ ไม่อ่ะทำไมอ่ะ ครับ ขวา อย่าถาม ใจร้ายกับผมน่ะฝีมือดีนะ เองไปเลย ใช่ไหมล่ะอยากให้เข้าพวก อยากมาก ไทโย พิเศษเลยแล้วจะเห็นว่าคนคนนี้เออเอออ้าว เฮ้ยมาแล้วเหรอทำตาแกถอนได้เลยกูไม่ถอนถอนแล้วกูเอาอะไรแดก หัวขาดหัวไม่ดี เวลามีใครพูดยาวๆข้าจะมึน พยัญชนะ ห้าตัวก็พอที่ตายไปก็สมควรคำพูดคือ สมบัติของเราไม่มีสิทธิ์ริดรอน คนอื่นๆพูดจาดูบื้อหลงข้าก็จะดูฉลาด ผู้นำโง่ๆทำอะไรมันก็ดูโง่ๆอย่างนี้แหละ
หัวเราะอะไรครับ มันตลกนักหรือไง
เหมือนบ้านเราเลย มากกว่าเก่าตายซะเถอะไม่มีทาง แหมมันขนพวกสมุนข้าจัดการเลย เชือดไม่เลี้ยงอ่ะ เฮ้อ จาหน้าเข้ามาสิ เดี๋ยวบทขยี้โอ้ <laughs> เกินห้าคำแล้ว ชะตาพวกเจ้าขาดตั้งแต่วินาทีที่ต้องมาเจอกับข้าแล้วนั่น ทุกคน ทำไมกันเล่า เร็วที่สุดบังอาจทำเพื่อนข้ามึงทำตัวเองนะเนี่ย เลือดเย็นไม่มีหัวใจ หัวไม่ดีตามที่พูดจริงแท้ อภัยไม่ได้ มอดไหมไปให้หมด ลูกกูก็ต้องสู้กับมึงจริงอ่ะ น่าจะสายนัก อะไรอย่างงี้นะ ไอ้เอ้ย โอ้ โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้โห ตี ตีเวท เพิ่มพลัง ตี อ้าวโดนความมืดอีกแล้ว คำสาปห้าพยางค์เหรอ เอาใช้เวทดิสายฟ้า โจมตีธรรมดาอันนี้ก็ฟื้นพลังไป ซึ่งอู้ แรง นี่ เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ฟื้นพลัง นี่ นี่แหละครับผู้นำโง่ๆทำอะไรมันก็ดูโง่อยู่ดีอ่ะ
คุณผู้ชมไปดูพญาควาย
ครับ อ่าฮะ
ฝากไว้คิด ไอ้หู ต่อมาแพ้สายฟ้าเหรอ ชนะ น้อยในแกข้าจะ แสดงพลังที่แท้จริง โอ้โหมันยังไม่ยอมแพ้อีก อู้มีอะไรเหลือแล้วเนี่ยเหลือแต่ตัวกับหัวใจที่กำมาน โอ้โห ฝั่งเราไม่มี เอ็ม พี เหลือแล้วน่ะ ก็ไป Ultimate Attack เออเออ อ้าว Ultimate Attack อ๋อห้าคำ กลับเถอะ สั้นดีวะปราบแล้วไชโยคำสาปขอแล้วไม่รู้ดิ แล้วละมั้งมาดื่มกันแด่ฮาโรพร้อมนะ ทุกคนแด่ผู้กล้าฮาโรแด่ผู้กล้าฮาโร <laughs> สรุปคำสาปก็ไม่ได้ถอนตายเพราะคำสาปตัวเอง คนโง่มันก็โง่อยู่วันนะค่ำ
นี่รูปอะไร
ครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์แชร์กดแชร์หรือกด subscribe ผมด้วยนะครับผมมาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ